สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็อยู่กับทีมงานของ High Tech Micro System เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะฮะนำเสนอเป็นตัว Interface All in One นะครับติดตั้งในรถ Mini Cooper นะครับ F56 นะครับปี 2017 ตัวนี้เป็นตัว Hatchback นะครับเป็นตัว 3 ประตูนะฮะ ก็วันนี้นะฮะก็ติดตั้งตัวกล้องถอยหลัง แล้วก็กล่อง Interface All in One เล่น CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็ Mirrorlink แล้วก็ USB Multimedia นะครับครบครันเลยนะครับคันนี้ โอเค เดี๋ยวมาลองใช้งานตัวกล้องถอยหลังกันก่อนนะครับผม กล้องถอยหลังนะฮะเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะขึ้นมานะครับพร้อมกับเส้นกะระยะแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ เตือนนะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ โอเคเส้นกะระยะนี่จะหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับผม นะฮะ นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเร็วๆนะครับแล้วก็ตัว CarPlay นะครับผมก็ใช้ได้ทั้งแบบ wireless แล้วก็ ตัวเสียบสายนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะลองสาธิตให้ดูนะฮะก่อนอื่นก็กดปุ่ม back ค้างไว้นะครับ นะฮะก็จะเข้ามาหน้าตัว interface CarPlay นะครับ แล้วก็เสียบสายนะครับ วันนี้ลองเป็น iPhone นะครับผม แค่นี้เองครับก็เชื่อมต่อ CarPlay อัตโนมัตินะครับ นะฮะ ขึ้นแผนที่มานะครับ การใช้งานก็ใช้ปุ่ม Control เดิมของรถนะฮะ Control ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ Google Map นะครับ Joox Spotify นะฮะ โทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับ โทรเข้ารับสายได้หมดนะครับ นะฮะพวก YouTube Music อะไรพวกนี้แอปที่รองรับนะฮะที่รองรับกับ CarPlay ก็ใช้ได้เลยนะฮะ โชว์โลโก้ Mini ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัว Mirrorlink นะครับผม Mirrorlink นะฮะก็เข้าไปตั้งค่านะครับ Setup Apple Device นะครับ เลือกให้เป็น iOS Mirror นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็เสียบสายเข้าไปใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะ แชร์ภาพจากโทรศัพท์เรานะครับ ไปขึ้นที่จอได้เลยนะฮะ แค่นี้เองครับผม นะฮะง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถเล่น YouTube ได้นะครับ ได้ นะฮะ นะครับเสียงก็ control ได้จาก volume จากพวงมาลัยแล้วก็ จากตัวหน้าจอเลยนะครับ เวลาเอียงโทรศัพท์นะครับ ภาพก็เต็มจอ แล้วก็เดี๋ยวลองใช้งานตัว CarPlay แบบไร้สายนะครับต้องใช้ CarPlay แบบไร้สายดูนะครับผม เราก็เข้าไปที่ Apple Device เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ เลือกเป็น CarPlay นะฮะ แล้วก็ไปที่บลูทูธนะครับ โทรศัพท์เรานะครับ เชื่อมต่อบลูทูธกับอุปกรณ์ที่ชื่อ ID Core นะครับผม หา ID Core นะฮะ เนี่ยครับผม แล้วก็ทำการจับคู่นะครับ อนุญาตนะฮะ โอเค หลังจากนั้นคือมันจะเชื่อมต่อ สองแบบนะครับผม ต้องเปิด Wi-Fi ด้วยนะฮะ แล้วก็เปิด Wi-Fi on ไว้นะครับ แต่ไม่ต้องหา device นะครับ แค่นี้เองครับผม นะฮะ แค่นี้เองนะครับ ตัว CarPlay ก็โชว์ขึ้นมาแล้วครับผม เวลาเราขึ้นรถมาครั้งต่อไปนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อให้เราเองอัตโนมัตินะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไร อันนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อสายนะครับ ก็สามารถใช้งานGoogle Map นะครับ ได้เหมือนแบบใช้สายเหมือนกันนะครับ นะฮะ แล้วก็ฟังเพลงจาก Spotify ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันเลยนะฮะ เพียงแต่ว่า ถ้าเราเสียบสายเนี่ยมันก็จะชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ Mini Cooper นะครับ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ